ใช่ครับ ผมชื่อพี่ทิวครับวันนี้ผมจะมาแกล้งเพื่อนนะครับ ผมจะมา ตั้งชื่อเป็น HEROPHET แล้วก็ปลอมเป็นชื่อเสียง HEROPHET เหมือนกันนะครับ ผมจะทำแบบนี้ กราบสวัสดีครับผม วันนี้ผมชื่อ HEROPHET ได้เองวันนี้เก็บซุปเปอร์แซ็กเจ็ดเองเย้ ตัวจริงไปไหนแล้ววะ HEROPHET ตัวจริงงั้น กลับบ้านไปแล้วมั้ง ผมว่าต้องปิดไมค์อะ ปิดไมค์ไม่ให้คนรู้ไง ว่าพี่ชื่อ HEROPHET นั้น โอเค ฝ่ายรู้คน เลย
Did someone call a doctor?
กดทำไมมีหมอ เออ กดทำไมมีหมอ เออ กดทำไมมีหมอ
สงสัยใครอะ
โอเคถามมาถามมา เอ้ย
ขอชุบต่อ
เอ้ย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  เอาจีน้ำตาลออกไป เอาจีน้ำตาลออกไป มันกินศพต่อหน้า HEROPHET เลยอ่ะ เอาน้ำตาลออกไป มันกินศพต่อหน้า HEROPHET เอาน้ำตาลออกไป
เอาเต็ม
มันกินศพต่อหน้า HEROPHET
ตาลเอาน้ำตาลออกน้ำตาลออก
เอาน้ำตาลออกเลย มันกินศพต่อหน้า HEROPHET
จัดเออกูอยากเนี่ยตอนเนี้ย
ไอ้น้ำตาลไง
กูอยากกำจัดเนี่ย
น้ำตาลหัวกะโหลกอ่ะ มันกินศพต่อหน้า HEROPHET เลย เย้ย อีจะดาวอ่ะ
หมอวะ
เอาก็มันกินศพต่อหน้า HEROPHET ไงครับ ดีนะปลอมโซเป็นเสียงงั้น เออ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  จะฆ่าพี่เหรอวะจะฆ่าพี่เหรอวะ เอาเรื่องอะเอาเรื่อง
ไม่ได้ฆ่า
สีม่วงผมคนดังนะผมชื่อฮีโร่เพชร
ใครจะไปฆ่า
สีม่วงห้ามบอกใครนะว่าพี่ชื่อฮีโร่เพชร
ไม่ได้ฆ่านะ
บอกว่าห้ามบอกใครก็ ครับ ซื้ออะไร หมด เก็บแล้ว เอาข่าวไปฆ่าต่อหน้าผม
เป็นผัด
เอาฟ้ามิ้นไปเอาฟ้ามิ้นไป จบเกมแล้วเอาฟ้ามิ้นไป จบเกมแล้วนะเอาฟ้ามิ้นไป
แล้วเราไม่ใช่เราเป็นนายอำเภอ
กูขอจับได้ไหมกูขอจับขอยิงได้ไหมขอจับแล้วขอยิงได้ไหมเป็นบทใหม่นะ
ไม่ได้ฟังฮีโร่เพชรนะ
กลายเป็นพัสดี
แล้วทำไมเอากางเกงแบบนี้มาใส่ พ่อแบบ ไม่มีโดนเหมือนมือ หมดแล้วเอาไปซักหมดแล้ว
เดี๋ยวซื้อของมาฟิว
จะเป็นอยู่รอดไหม อยู่รอด เกือบไปแล้ว
ซักเยอะแยะ
เกือบไปแล้ว รอดกัน
ไม่อยากหาแล้ว
โอ้โห
ซักหน้าบอกว่าชอบ
โอ้โห
ให้เวลาให้ใส่ไม่ใส่
อะอยู่รอดน้ำเงินนี่หว่ากูจับน้ำเงินกูยิงเหรอวะ กูยิงกับทุกตัวนี่หว่า
มึงอย่าให้มันหนักหน้ากับกูนะทิว นี่เบี้ยตั้งอยู่นี่
กาแฟ
ไปเข้าห้องน้ำ ลาเต้
ลาเต้ อุตส่าห์ทำคลิปแกล้งเพื่อนนี่ ยังแกล้งไม่ได้เลยว่าพี่เป็นฮีโร่เพชร
เห็นไหมอันเบียตั้งอยู่เร็วๆรีบไปฝนมันจะตก
เห็น ตั้งนานแล้ว
ขนาดคลิปแกล้งเพื่อนยังไม่เสร็จทีอ่ะ